สวัสดีค่ะ เอส พี พรพรอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ค่ะ สาขาชัยพฤกษ์นะคะ นี่ตรงนี้บริเวณหน้าร้านค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ นี่เข้ามาภายในร้านกันค่ะ นี่ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็เป็นโต๊ะเก้าอี้ นั่งทาน ส่วนนี้ไม่มีแอร์นะคะ นี่มีตู้ไอติมด้วยค่ะ ทุกอย่าง ยี่สิบห้า บาท เรามาชมข้างในที่เป็นห้องแอร์กันนะคะ มีหนุ่มๆนั่งรออยู่แล้วค่ะ ในห้องก็จะประมาณนี้ มีโต๊ะนั่งมากับเซฟพี่เอกแล้วก็พี่ต้อยค่ะ นี่ผนังของร้านก็จะมีเมนูติดไว้ให้ดูได้ชัดๆเลยค่ะ มาดูบนโต๊ะกันนะคะ นี่มีเมนูน้องก็เอาเมนูเป็นเล่มมาให้เลือกค่ะ ก็มาเปิดให้ชมกันนะคะ นี่คือเมนูมีประมาณนี้ค่ะ ก็มีมากกว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีอาหารเครื่องดื่มพร้อม บนโต๊ะก็จะมีเป็นกล่องทิชชู่ แล้วก็เครื่องปรุง มีช้อน มีตะเกียบ มีหลอด ตั้งไว้ให้พร้อมค่ะ นี่ อันนี้เครื่องดื่มก็สั่งเป็นโอเลี้ยง แล้วก็ชาดำเย็น ก็จะมาเป็นขวดแบบนี้ค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำแข็ง นี่ อันนี้คือหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ อันนี้เป็นเส้น เส้นเกียมอีค่ะ เกียมอี เป็นเย็นตาโฟ ส่วนของพี่ต้อยหน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือหมี่เหลืองค่ะ นี่มาดูว่าในชามมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ เป็นผักบุ้งลูกชิ้น แหกกึน มีเกี๊ยวทอดกรอบ แล้วก็มีหมึกด้วยนะคะ ปลาหมึกกรอบค่ะ แล้วก็เส้นเกี๊ยมอี ก็ประมาณนี้ค่ะ ในชาม ก็คือเกี๊ยมอีเย็นตาโฟค่ะ ก็จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ